มาพี่น้องวันนี้ค่อยสิพานไปสิบเบ็ดน้ำกระดิ่งเนาะเออเพราะว่าฝนโตกลีนนะ,ะใส่ก็ไปบบได้ขึ้นว่าโอ้ยไปสิบเบ็ดก้อนว่าพอได้ป่าจากโตทรงโตมาปนสะดักค่อยก็หีเบ็ดคันหนึ่งเห็นอยู่เฮือนจับคันเบ็ดลงแล้วลงมาหาคิดเดือนอยู่คอนไมวมะเอย อซอกซอกขุดขี้กระเดือนมึงซอกคอนเดก็บโบมีมาเจอคอนนี่ขุดได้ขี้กระเดือนโอ้ขี้กระเดือนในยามนี้มันก็หลายเด้ขุดก็ง่ายอีกเพราะว่าฝนตกเด้ฝนตกแล้วมันมันมกอยูน่นำกองคอนไว้นะขุดก็ง่ายหักไม้สังไฟฮเสียบดินขึ้นมาเห็นป้าทุกตัวเดกระตัวนั้นหลังจากขุดตะขี้กระเดือนหนก็จับเบ็ดมันแล้ว ยางลงแปนน้ำกระดิ่งแล้วไม่เห็นตู้ดอนว่าไปไสฮะค่อยก็บ่าไปซิดเบสว่ะแล้วก็ว่าโอ้ยน้ำขึ้นเด้อค่อยว่าเออไปลองเบิ้องว่ะค่อก็ย่างลงมาพี่แล้วลงมาท่าพี่มาเบิรงน้ำป้าทุกขึ้นหลายอาแทวว่าอันบนค่อยนั่งอน,นะจากอันเตะเก้ามานะความน้ำขึ้นสูงประมาณสามเมตรสี่เมตรว่ะค่อยขึ้นในใจป้าอยูุ่่มนี่มันก็มีติต้นไหมแล้ว,ว่ะ ็ย้อนเบ็ดลงมาลงนะมันชีบุคานต้นไม้บ่าะเบ็ดค่อยนี่ชีได้ต้นไม้แทนป่าบ่าขึ้นในใจขึ้นไปขึ้นมาอะวะลองเบื้องเลยวะได้มาแล้วเด้ว,วะตามขี้กระเดือนใส่เบ็ดเบ็ดก็มีทรงทรงดวงมัดใส่คันเดียวนะาตามขี้กระเดือนใส่แล้วก็เบื้องวะปอนนี่ละเอานั่งอยู่เหงื่อน,นี่แหละว,วะ ชิดจุนี่แหละไปบดินก็ไปบดได้ได้เออตามกี่เดือนแล้วก็ฟิตเบ็ดไปละเออวะบอลน,นี่แหละต้องมานแท้ๆวะเพราะว่าเคยได้ปลาอยู่บอนนี่นะเออเพราะว่าปีกายนี่ก็กชิดเบ็ดมันก็นได้ยปูปลาอยู่นี่ฮันตัวใดก็โลปลาไปบนไดหรือว่าตัวสองสามขีดก็มีนนะอยู่บอน,นี่นะอ,อ่ม ຊິດບໍ່ໄດ້ກະໂອຍວ່າກັນ